ว้าว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ๋อชื่ออะไรครับผม
ชื่อพลครับ
พลมาจากที่ไหนเอ่ย
จากโคราชครับในเมือง
โคราชนะครับ เอารถมาทำอะไรวันนี้ แล้วก่อนอื่นถามก่อน ทำไมเราถึงชอบรถรุ่นนี้ครับ บอกความรู้สึกหน่อย
เอ่อ ชอบสไตล์เขาคลาสสิกแล้วก็ชอบเสียงด้วยครับ
คือเราชอบ
ใช่ชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ
คลาสสิกเป็นทุนเดิมของเราอยู่แล้ว
ใช่แล้วครับ
ก่อนหน้าจะมาเล่นเล่นรถรุ่นนี้เราเล่นรุ่นไหนมาก่อนมาครับ
ไม่ได้เล่นเลยครับคันแรกเลยครับ
คันแรกเลย
ใช่ครับคันแรกเลย
โดนใจเลยคันนี้
สนใจเลยครับตั้งใจเลย
นะครับ ออกรถที่ไหนครับนี่
ที่ลพบุรีครับ
ลพบุรีเลย
ใช่ครับ
นะครับผม เราดาวอะไรยังไงมาเท่าไหร่
อันนี้ดาวมาครับ
เพื่อให้คนที่แบบเขาสนใจนะครับ
ครับ
บางคนเขาถามมาพี่รถซื้อที่ไหนนะครับ ที่ศูนย์ลพบุรีเนาะ
ส่วนลพบุรีครับ
นะครับ ก็ดาว เท่าไหร่ครับผม
ดาวมาสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของรถรุ่นนี้
ใช่ครับผ่อน ใช่ครับ
ผ่อนกี่เดือนครับผม
ผ่อนห้าปีครับ
ห้าปี
ใช่แล้ว
นะครับ นั่นเนาะก็ข้อมูลนี้ก็ให้ไปศึกษาดูแล้วกันเนาะ
ทั่วไปครับใช่ครับข้อมูลทั่วไป
อันนี้คือมันเป็นเครดิตของแต่ละคนด้วย
ใช่ครับ
นะครับผมวันนี้เอารถมาทำอะไรครับกับช่างพจน์
มาใส่ท่อครับ
มาใส่ท่อ
ใช่ครับ
จองไว้นานไหมท่อทรงนี้
ตอนตั้งแต่เดือนที่แล้วครับ
<laughs> ต้องเข้าใจนะท่อตรงนี้เป็นที่นิยมมากนะครับ เป็นรถปีใหม่เลยนะ
ปีใหม่เลยครับ
ครับ ฉลองครบรอบนะครับหนึ่งเก้าเจ็ดแปดนะสี่สิบสี่ปีที่ผลิตรถรุ่นนี้ขึ้นมานะครับผมสวยมากนะครับ
สี่สิบสี่ปี ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้ก็ มาใส่ท่อ
ใช่
นะทรงเมกะโฟนนะครับ หลังจากที่น้องเขาเอาท่อเดิมไปวิ่งทริปที่ไหนนะ
สระบุรีครับ
สระบุรีคือไม่ไหว
ไม่ไหวครับ
<laughs> ไม่ไหวแน่ๆนะครับก็เลยยอมใส่นะ
ใช่ครับ
มันมีผลกระทบ
ใช่
นะครับ กับรถจริงๆนะครับ ท่อเดิม
ใช่แล้วครับ
นะครับ เราเปลี่ยนเพื่อให้เครื่องยนต์เราไม่ต้องทำงานหนักดีกว่า
ครับ
นะครับผม เออ แล้วรู้จักช่างพจน์ได้ยังไงครับผม
ติดตามใน Facebook ครับ
ติดตามช่างใน Facebook
ใช่
นะครับ คือสนใจรุ่นนี้เราก็ศึกษาข้อมูลมา
ใช่ครับพอดีพวก
ประมาณหนึ่งแล้วล่ะ พอเรามีรถ
พวกพวกก็เล่นกันด้วยครับพวกเพื่อนเพื่อน
เออเราก็ เออ
ครับผมแล้วก็เขาก็ใส่ท่อของช่างพจน์ผมก็เลยติดตามมาตั้งแต่นั้น
ครับผมทรงมันสวยดี
ใช่ครับ
นะครับผม ก็มีของแต่งอะไรบ้างเอ่ยที่เราแต่ง
อ๋อตอนนี้มีแค่
สำหรับรถรุ่นนี้
ตะแกรงหลังครับแล้วก็
มีตะแกรงหลังไว้สำหรับเดินทางนะครับ
สัมภาระครับใช่ครับ
ก็มีท่อ
แล้วก็มีลอก รถคันเร่งครับ
คันเร่งนะครับ
ของแฮนด์ครับ ใช่
อ๋อ ครับ เป็นล็อกคันเร่งนะ เพราะมันล็อกมันคันเร่งมันมามันบิด ทำความเร็วไม่ได้นะครับต้องปลดคันเร่งนะครับ
ใช่ ครับ
คือได้รถมากี่เดือนแล้วครับผมคันนี้
วันที่สิบเก้านี้ครบเดือนหนึ่งครับ
เพิ่งได้หนึ่งเดือน
ใช่ครับ
นะครับ ผมเพิ่งได้เดือนหนึ่ง
เต็มนี่เลยครับ
นะก็คือค่อยๆแต่งไป
ค่อยๆเติมครับ
นะครับ ผมก็มีวันนี้ก็มาใส่ท่อนะครับ กับช่างพจน์นะครับ เป็นทรงเมกะโฟนนะ
ใช่ครับ
นะทรงสวยๆจากทางร้านพจน์มอเตอร์ช็อปนะครับ
ครับ
นะครับ แล้วก็อุด อี ทีอาร์
ยาใช่ครับ
นะครับผมเพราะเสียงมันจะเวลาผ่อนมันจะเหมือนยิงกับปั้งปั้งปั้งนะครับทำการอุดนะครับช่างพจน์ โอเคทรงเดิมๆก็สวยแล้วนะก็ค่อยๆเติมไป
ค่อยๆเต็มครับผม
นะครับผมศึกษาดู นะครับ วันนี้ก็ดีใจมากนะครับที่มาทำความรู้จักกันนะครับ แล้วก็ ทำให้เราได้มาพบกันเพราะรถรุ่นนี้จริงๆ
ใช่ครับ
นะครับ ขอบคุณน้อง น้องอะไรนะครับ น้องพลน้องพลขอบคุณน้องพลมากครับ มาให้ข้อมูลนะครับ